สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยในประเด็นของการเตรียมความพร้อมในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับในคลิปนี้เป็นการจัดทำงบประมาณในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีหนังสือสั่งการใดที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือ ที่วหนึ่งสองหนึ่งแปดลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับเรื่องของ การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันของท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นท้องถิ่นจะต้องเตรียมการในเรื่องของการจัดทำงบประมาณ เพื่อรองรับการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ แจ้งนะครับให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ก็คือพิจารณาบรรจุกิจกรรมหรือโครงการในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อเป็นกรอบในการตั้งงบประมาณของท้องถิ่นเป็นประจำทุกปีเพราะฉะนั้นลำดับแรกเลยเนี่ยจะต้องบรรจุเอาไว้ในแผนก่อนนะครับสองเนี่ยพิจารณาตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามกิจกรรมโครงการที่ได้รับการบรรจุไว้ในแผน พัฒนาท้องถิ่นสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองให้ครอบคลุมโดยพิจารณากิจกรรมดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง ก็คือการป้องกันและควบคุมไฟป่า สองจุดสอง การจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ สองจุดสาม การเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและควบคุมไฟป่าก็ได้แก่การจัดฝึกอบรมอาสาสมัครท้องถิ่นควบคุมไฟป่าให้มีความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎีและการฝึกทักษะการปฏิบัติงานควบคุมไฟป่า สองจุดสี่ การส่งเสริมการป้องกันและการควบคุมไฟป่าก็ได้แก่การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานและแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าในรูปแบบต่างๆเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ สองจุดห้า การจัดชุดเฝ้าระวังลาดตระเวนและดับไฟป่าในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่าและสามารถตรวจพบเหตุไฟไหม้ป่าได้ทันท่วงทีเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟป่าขยายวงกว้างลดผลกระทบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ สองจุดหก กิจกรรมอื่นๆเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในภารกิจด้านการป้องกันและควบคุมไฟป่าเช่นชุดปฐมพยาบาลชุดทำแผลรองเท้าบูทรองเท้าผ้าใบสำหรับเดินป่าเป็นต้นนะครับและในข้อสามก็คือการบูรณาการร่วมกับจังหวัดอำเภอหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทาง ที่ท้องถิ่นเนี่ยจะใช้เป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะ